สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมสิทธิชัยพรกับเจ้าถึกนะครับ อิเซกิ ที เอส สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้เจ้าถึกทำพิษอีกแล้วครับ จะเอาเจ้าถึกออกไปทำงานนะครับ ปรากฏว่าสตาร์ทจนแบตหมดนะครับ ไม่ติดนะครับ ก็เลยต้องชาร์จใหม่นะครับ ชาร์จแบตใหม่ แต่ครั้งนี้ได้ทำการตรวจเช็คหัวเผาดูนะครับ หัวเผา ปัญหาที่มันไม่ติดก็อาจจะมาจากหัวเผานะครับ นี่นะครับ เพื่อนเพื่อนจะเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับ หัวเผานะครับ เห็นนะฮะอ่าตรงนี้นะครับ หัวเผาจะมีอยู่สามหัวนะครับ ของเจ้าถึกนะครับ จะมีหัวเผาหัวที่หนึ่งหัวที่สองและหัวที่สามอยู่นี่นะครับวิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับ เบื้องต้นสำหรับคนที่รู้ก็ต้องขออภัยนะครับ ขอแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เกี่ยวกับการเช็คหัวเผาของรถดีเซลที่ใช้ระบบหัวเผานะครับ ขั้นต้นนะครับ ขั้นต้นหัวเผามันจะมีเหล็กเป็นแถบนะครับ ที่เชื่อมโยงกันของขั้วบวกนะครับ ที่เชื่อมโยงไปสามหัวเผานะครับ นี่นะครับ แล้วก็คลายน็อตตัวนี้นะครับ หัวเผาตัวนี้นะครับ คลายน็อตด้วยประแจเบอร์แปดนะครับ คลายเสร็จทุกตัวแล้วเราก็เอาเหล็กตัวนี้ออกก่อนนะครับ แถบเหล็กตัวนี้นะครับ เราต้องเอาออกนะครับอ่าอ่าที่ออกง่ายเพราะว่าผมใช้ประแจขันออกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เราก็หาสายไฟเส้นเดียวนะครับ เส้นเดียวนะครับ แล้วก็เชื่อมไปที่ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวก แล้วเราจับอีกด้านหนึ่งเปลือยนะครับ แล้วก็เอามาเขี่ยกันนะครับ เขี่ยตรงหัวเผานะครับ นี่นะครับ เขี่ยดูนะครับ นี่นะครับ เขี่ยเงียบไม่มีไฟแลบเลยนะครับ ไม่มีแสงไม่มีไฟก็แสดงว่าหัวเผาตัวนี้ขาดไปแล้วนะครับเรามาดูหัวที่สองนะครับ หัวที่สองก็ไม่มีไฟแลบนะครับ ก็แสดงว่าขาดไปแล้วเหมือนกันนะครับอตอนนี้เรามาดูหัวที่สามนะครับ เดี๋ยวดูเพื่อนๆจะเห็นไหมครับ หัวที่สามนะครับ เดี๋ยวหาที่เสียบก่อนนะครับ ที่สอดก่อน เห็นไหมครับเพื่อนๆหัวที่สามจะมีไฟแลบนะครับเนี่ย จะมีไฟแลบแสดงว่าหัวนี้ยังไม่ขาดนะครับ สรุปว่าที่รถไถสตาร์ทไม่ติดวันนี้ก็คือหัวเผาขาดไปแล้วสองหัวนะครับ เราก็ต้อง ทำการเปลี่ยนเองนะครับ เราไม่ต้องเอารถไปอู่ก็ได้นะครับการไปอู่จะทำให้เสียเวลามาก ต่อไปจะพามาดูลักษณะของหัวเผานะครับ ครับมาดูหัวเผานะครับ นี่คือหัวเผาที่มันเสียแล้วนะครับที่มันขาดไปแล้วนะครับหัวระเบิดไปเลยนะครับ และนี่คือหัวใหม่นะครับ หัวใหม่ที่ซื้อไว้เมื่อปีก่อนนะครับ